เอาสิครับผู้ชมอยู่กับช่วง นี่ teaser นะครับ ดู teaser นะครับเท ดูตัวอย่างหนังนะครับ ตัวอย่างอะไรก็ได้อะนะครับวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างหนังโปเกมอน The Movie โวเนียมกับ จากจากกับพาร์ทปริศนามา มา เกียนานะครับ สิบสาม ตุลาคมนะ มันเข้า สิบสาม ตุลาคมนะ แล้วเนี้ยก็จะเป็นภาพของ โปเกมอน xyz นะครับ จะจะเป็น The Movie ของ xyz เลยนะครับ มันเรามาดูกัน ยิงกันหน่อยได้ไหม ยิงต่อเสียงหน่อย นะครับ เราก็มาดูตัวอย่างหนังกันเลยป่ะ โอ้ย โอ้โห
ในที่สุดภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเหล่าโปเกมอน
โปเกมอนในตำนาน เฮ้ย ตัวนี้จำได้อยู่
ตำนานการต่อสู้ที่ดุเดือดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
โอ้ ว้ายเจอที่ตัวอะไรผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนสักครั้ง ตัวนี้ไม่ตำนานเหรอวะตัวนี้ ไม่ใช่เป็นโปเกมอนในตำนานใช่ไหม
โปเกมอน The Movie X Y Z
สองพัน สามตุลาคมโอ้โห เป็นไงคะ teaser นี้สนุกไหม เป็นไงเข้าสิบสิบสามตุลาคมเป็นไง เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ สุปล่า อยากแล้วก็อย่าไปลืมกันนะครับ สิบสาม ตุลาคม นะครับ อย่าลืมไปดูกันนะ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่า แล้วก็ ชอบก็กด subscribe ดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย goodbye.